อืม สบายดี
โดยสบายดี ใส่เสื้องามแท้นี่เสื้องามมาแต่ทางไหนเด้นี่
ป้าพระอาจารย์มาหา
อาจารย์มา
เลย
บอกคือบ่ฮู้
บ่ฮู้เลาเจ้ามา
เออเพิ่นมาดินนำเจ้าบ่
เลย
เออเนาะพี่น้องเอ้ยลอยมาตอนใดนี่เนาะ
บ่จัก
ว่าบ่ฮู้นำเลยอันนี้ <laughs>
พระอาจารย์เลาว่าสิมานับมื้อก่อนเลาว่า
เมื่อนับมือให้ก่อนบ่
เลย
ว่าสินับว่าสิขึ้นมื้อใดเนาะ
เลย
ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าฮอดมื้อจังจังแจ้งเพิ่มเติมอีกเนาะ
โดย
อ่าถ้าฮอดมื้อจังแจ้งเพิ่มเติมคือตอนนี้ก็ทางบ่แซนเองก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยว่าทางพระอาจารย์เนาะหรือว่าพระครูเพิ่นสิให้ขึ้นมื้อใดเนาะให้ทางพระครูหามื้อให้เนาะ
โดย
อ่าขึ้นมื้อใดก็จังจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดมีมีได้กินได้หยังข้างในบ่หาคนหลายอยู่บ่นี่
อืม
ฮะ <laughs>
บ่จัก
เออมันมันต้องแบบเราเตรียมหยังเราต้องเตรียมหยังนำแหน่
เตรียม เตรียมทุกอย่าง
สมมุติว่าเราขึ้นเรือนน่ะนะมีหยังแหน่น้ำบ่
โดยน้ำเป๊ปซี่ น้ำสปาย
น้ำ น้ำน้ำ
น้ำเขียว น้ำแดง
น้ำเป๊ปซี่เนาะน้ำส้มน้ำหวานน้ำเขียวเนาะอ่าแล้วก็
น้ำสปาย
อ่าต้มขนมเนาะ
โดย
อยู่ในกินเนาะ
โดยแล้วก็ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
โดย
ปุ้นเฮ็ดเองบ่
ซื้อเขาคือกันแหละ เฮ็ดบ่เป็น
เอ่อเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ให้ให้บ่าวบ่าวบ่แม่นเจ้าภาพเด้อ
อืม
น้องเตี้ยให้เป็นเจ้าภาพอีกเด้อ <laughs> ว่าบ่ได้เป็นเจ้าภาพใดเออว่าสิดีได้มื้อขึ้นเรือนนี่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ว่าบ่ได้มีไดว่าบ่ได้มีหยังได
อืม ลี่ ลี่เจ้าก็บ่ได้กิน
ว่าบ่ได้มีงบซื้อเครื่องมาให้ได
ถ้ากินของเหลือ
<laughs> ว่าดอก
อืม สบายดี
โดยสบายดี ใส่เสื้องามแท้นี่เสื้องามมาแต่ทางไหนเด้นี่
ป้าเอาให้
ป้าเอาให้
เออ
เอ
ไม่ใช่มันเป็นเสื้อป้า
อ
ป้าใส่บ่ได้
พอดีน้องเตี้ยใส่บัดนี้เนาะ
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยใส่ชุดงามอีหลีดอเนาะเฮากินหยังวะน้องเตี้ยฮะกินหลอกอันนี้บ่หลอกตีนเป็ดบ่เพิ่นเอิ้นนี่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออบ่าวสาลีพร้อมเนาะจับกล้องให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่มานั่งอยู่พี่น้องเตี้ยมันจังแจ้งเนาะฮะหล่นล้อหล่นล้อแบบนี้บ่ฮะ หล่นล้อ ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่
อ้าวคือบ่ได้ไป
มื้อนี้วันเสาร์
โอ้วันเสาร์โอ้ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าลืม
เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไป
วันนี้ก็บ่ได้ไป
โดยเมื่อวะเมื่อนั้นก็บ่ได้ไป
คือบ่ได้ไป
บ่ได้ไปพักใส่บาตรมื้อวันพฤหัสเนาะ
อื ม
มื้อวันศุกร์ก็พัดพักส่งเรือ
มื้อวันพฤหัสก็หยุด
โดย
มื้อวันศุกร์ก็หยุด
โดย
โอ้บ่ได้มาหาจักมื้อแล้วนี่จำได้อยู่บ่นี่
จำบ่ได้
จำบ่ได้
โดยเมื่อคืเมื่อคืนนี้พระอาจารย์มาหา
หลายมื้ออีหลีเนาะ อาจารย์มา
โดย
บ่คือบ่ฮู้
บ่รู้เลาจอบมา
เออเนาะอาจารย์นี่เนาะ <laughs> โอ้เพิ่นมาเพิ่นมาลิ้นนำเจ้าบ่
โดย
เออเนาะพี่น้องเอ้ยลอยมาตอนใดนี่เนาะ
บ่จัก
บ่บ่ฮู้นำเลยอันนี้
<laughs>
<laughs> โดยสบายดีบ่เออโดยอืมฮู้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นว่าบ่ฮู้เด้อเนาะทางบ่าวฮู้อยู่ว่าพระอาจารย์มาแต่ว่าเพิ่นมาแบบอ่าเพิ่นมาเวียกของเพิ่นเนาะนี่ได้มาหยังจ้ะนี่
แอปเปิ้ล
ฮะ อ่า ยู เอส เอ ปาส่งมาแต่ต่างประเทศพู้นใดโหดอีหลีนี่พุ่นน่ะแม่นอีหลีน้องเตี้ยเด้ออ๋อหมอเปิ้นมาแต่ต่างประเทศพู้นใดพี่น้องเนาะพู้คือสิแม่นเนาะนี่มีกาคักแน่เด้พี่น้องเอ้ยสายพันธุ์บ่เนาะหรือว่าสายพันธุ์อ่า ยู เอส อะหยัง
เมื่อวานนี้จะไปบ่บุญช่วงเรือ
เอสเอ
ตอนเว็นน่ะ
ฮะ
ตอนเว็นจะไปบ่บุญช่วงเรือเมื่อวาน
อืมเพิ่นส่งเรือบ่
โดย
ว่านี่ว่าก็บ่ได้ไปไปตั้งแต่มื้อวันที่สิบหก
ที่สิบหก
แม่นนะ
ขอบใจ
เอาไว้ล้างก่อนเด้อ
โดย
ล้างดีๆเด้อ
โดย
ล้างมันสะอาดจั่งกิน
โดย
เออล้าง
พระอาจารย์เลาว่า อั่น มื้อขึ้นเรือนสิซื้อไฟโซลาร์เซลล์มาให้ แล้วก็ที่นอน
เออ โอ้
สาด หมอน มุ้ง ผ้า
มื้อใดมื้อใด
ยังบ่จัก เพิ่นบอกว่ามื้อขึ้นเรือน
ยังบ่ ยังบ่ถ้าถ้าฮอดมื้อขึ้นเรือนแต่ว่า
โดย มันออกพรรษาแล้ว
อ่าออกแล้วเด้พรรษาก็
พระอาจารย์เลาว่าสิมานับมื้อก่อนเลาว่า
มื้อให้ก่อนบ่
โดย
ว่าสินับว่าสิขึ้นมื้อใดเนาะ
โดย
เออ โดย พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าฮอดมื้อจั่งจั่งแจ้งเพิ่มเติมอีกเนาะ
โดย
อ่าถ้าฮอดมื้อจั่งแจ้งเพิ่มเติมคือตอนนี้ก็ ทางบ่แสนเองก็ยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยว่า ทาง พระอาจารย์เนาะหรือว่าพระครู เพิ่นสิให้ขึ้นมื้อใดเนาะให้ทาง พระครูหามื้อให้เนาะ
โดย
อ่าขึ้นมื้อใดก็จั่ง จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ คือทางบ่แสนเองก็บ่รู้เดะพี่น้องเอ้ยว่า เอามื้อใดเนาะเพิ่นบอกว่าให้เอามื้อใดก็อ่า เฮ็ดมื้อนั้นแจ้งมื้อนั้นเนาะ อ่า เฮ็ดมีมีแนวกินแนวหยังคักแน่บ่ หาคนหลายอยู่บ่นี่
อืม
ฮะ
ยังว่าจัก
<laughs> เออ มันมันต้องแบบเราเตรียมหยังเราต้องเตรียมหยังนำแหน่
เตรียมเตรียมทุกอย่าง
สมมุติว่าเราขึ้นเรือนนั่นน่ะ มีหยังแหน่ น้ำบ่
โดยน้ำเป๊ปซี่ น้ำสปาย
น้ำ น้ำน้ำ
น้ำเขียว น้ำแดง
น้ำ เป๊ปซี่เนาะน้ำส้มน้ำหวานน้ำเขียวเนาะ อ่า แล้วก็
น้ำสปาย
อ่าต้มขนมเนาะ
โดย
อืม แล้วก็มี อ่าแนวอยู่แนวกินเนาะ
โดยแล้วก็ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
โดย
ปุ้นเฮ็ดเองบ่
ซื้อเขาคือกันแหละเฮ็ดบ่เป็น
อ่าเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ให้ ให้บ่าวบ่าวบ่แม่นเจ้าภาพเด้อ
อืม
น้องเตี้ยได้เป็นเจ้าภาพอีกเด้อ <laughs> ว่าบ่ได้เป็นเจ้าภาพใด เออว่าสิดีได้มื้อขึ้นเรือนนี่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ว่าบ่ได้มีไดว่าบ่ได้มีหยังได
อืม ลี่ ลี่เจ้าก็บ่ได้กิน
ว่าบ่ได้มีงบซื้อเครื่องมาให้ได
ถ้ากินของเหลือ
<laughs> ว่าดอกว่าได้กะ
เอ้าเจ้าลี่เฮ้ยเขาก็กินเบิด้แหล้ว
โอ ธรรมดาว่าจงไว้ให้กันแหล้วเนาะ
อืม
<laughs> ให้กันกินของเรือว่าอะไรกันเนาะ ยอมแล้วบ่มาดอก อืม <laughs>
แล้วก็เว้าเด้เจ้าบ่มาเจ้าบ่ได้กิน
ต้องเข้ามาเด้อจ้ะ เข้ามาก็ได้กินเนาะ
โดย
อืม จักสิมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าตอนแลงนี่ก็ได้กิน
คือคือเว้าแหละคือตอนนี้ทาง
ถ้ามื้อต่อไปก็บ่ได้กิน
อืม
ถ้ามันเบิด
ถ้าใกล้สิฮอดมื้อเนาะทางบ่แสนจั่งสิแจ้งพี่แจ้งน้องเพิ่มเติมอีกเนาะ อ่าคือคือตอนนี้เนาะคือตอนนี้แม่นแม่นงบที่ว่าเราซื้อแนวอยู่แนวกินบ่หรือว่าซื้อ อ่าเครื่องเครื่องขึ้นมาเรือนขึ้นเรือนซี้หั้นนะ อ่าเราก็ยังบ่ทันได้มีตัวนี้นะแต่ว่าทางผู้ใหญ่ท่านใดเพิ่นอยาก อ่าช่วยๆเนาะเป็นความอยู่ความกินบ่หรือว่าอาหารการกินเนาะอ่าเครื่องอยู่ของนอนซี้นะเครื่องอยู่เครื่องกินนี่ก็ ยินดีพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ อ่าการขึ้นเรือนขึ้นศาลมันก็ต้องต้องมีงบแหน่หน่อยหนึ่งเนาะถ้าว่าบ่มีงบก็ อ่าผูกแขนเอาเอาก็ก็พอเนาะน้องเตี้ยเนาะ <laughs> ก็ก็พอเนาะ
โดย
<laughs> เพราะปากบ่ดังปานใดเด้อคันว่าบ่มีงบขึ้นเรือน <laughs> เออ
โดย พันหนึ่งก็เอา
เออเนาะก็มีแต่ผูกแต่แต่บ่าวกับเจ้านี่ก็พอแล้วบ่ต้องหาไปดอกเนาะ
อืม
<laughs> อ่าอันนี้เว้าหยอกเว้าหัวกันไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะจั่งใดก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นจั่งใดก็จั่งทางบ่แสนจั่งสิแจ้งเพิ่มเติมไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อ่าเป็นจั่งใดก็นะคือตอนนี้เราก็ยังบ่รู้ว่าสิ จั่งใดจั่งมื้อใด เนาะยังบ่รู้ว่าสิขึ้นมื้อใดเนาะ
โดย
อืม สวยงามอีหลีอันนี้ ได้หยังแหน่พระพระครูเพิ่นมาบ้านนี่
ได้หมากละมุดแล้วก็เงินสี่แสน
ได้หมากน้ำมด
โดย
หมากน้ำมดนี่มัน แม่นสิบ่
บ่
สีอันนี้บ่
มันเป็นสีเทา
อืม
ๆ สีตะมูอ่อน
เพราะว่าทางอาจารย์เพิ่นก็สิมาเวียกส่วนตัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะปกติก็ คันว่าเพิ่นมามีเวียกทางอื่นทางไกลหรือว่าแบบ อ่าไปทางนั้นทางนี้จั่งซี้หั้นนะ
อัน
อ่ามีมาช่วยเพิ่นก็ให้บอกเพิ่นก็สิบอกหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ว่า เมื่อคืนนี้พระอาจารย์มานะ อันเราเราบอกอันเฮาว่าอัน ลักมาแล้วว่ะ
หลักมา
โดย
<laughs> หลักมา <laughs>
มาสามคนว่า
อ่า มันมีไผแหน่
อีกคนหนึ่งน่ะบ่รู้ชื่อผู้เสื้อขาวๆนะ อันบุตรแล้วก็พระอาจารย์
อืม
อีกผู้หนึ่งน่ะบ่รู้
ใหม่ๆบ่
เสื้อขาว
อ้วนบ่
โดย
อ่า เพิ่น เอ่อขี่รถคันใหม่มาบ่
รถ รถไอ้รถ ไอ้บุตรเมื่อคืนนี่ สิจื้อประมาณสิผิดตัวเดียวแหละแม่นบ่ เมื่อคืนเนี่ยแปดแปดหนึ่งแปดบ่
ป้ายทะเบียนรถบ่
โดย
แปดแปดหนึ่ง
แปด แปดแปดหนึ่งแปด
แปดแปดหนึ่งแปด
โดย
โอ้บอกเลขบ่จักเนาะ
อืม
<laughs> เจ้าบอกเลขบ่จัก <laughs> มีหยังกินข้าวแลงมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้แซ่บแล้วแกงหน่อไม้ ให้ไปหา
ป้า
ป้า
โดย
ป้าอีกแล้ว
มื้อมื้อเช้า
ได้บ่เห็ดปวกน่ะ
บ่ได้
โอ้ย บ่าวน่ะคองเสียงโทรศัพท์อยู่น้องเตี้ยคือบ่โทรมาน้อว่ะ
ได้โทรมาแล้วได้มันก็บ่ได้หลาย
ได้ได้ได้อยู่บ่
ได้ได้บ่หลาย
อืม ได้อยู่ได้บ่หลายเนาะ
โดย
อืม อืมหรือว่า
ถ้าได้เต็มกระตาโทรอยู่แล้ว เต็มกระตา
เออหลายๆก็ว่าบ่บ่มีเงินซื้อบัดนี้
มันบ่เต็ม
<laughs> ขนาดหลาย
ให้เท่าใดก็เอา
<laughs> อ่าบ่ได้มีเห็ดปวกมาขายอีกบ่มื้อนี้ <laughs>
คิดออกแล้วน้องเตี้ยก็เก็บทานมัน
อ่า
นายท่าน
เช้าออกได้เฮ็ดบัดนี้เนาะ
มาบ่นะ
อ่า ให้ถ่านนี่บ่สิเผาถ่านบ่บัดนี้ ป๊อป่ามันนี่บัดมันขึ้นแรงแล้วนี่แนมไปก็บ่เห็นเนาะ
ของเจ้าน่ะต้นใหญ่นะมื้อมื้อ
ใส
อันเมื่อวานไปเบิ่งกับบ่จิต ของบ่จิตยังน้อยลงน้อยลง
เอาบ่จิเพิ่นมาบ่
ของบ่จิตน่ะน้อยลงน้อยลง
เออ เออมันคือน้อยลง
ยังน้อยกว่าเต็กกว่านี้
อืม
<laughs> ของเจ้าบ่ตุ้ยปุ้ยนะ
ตัวมันใหญ่บ่เอาไว้ให้ว่าเอาดีได้
เลย เลยสามต้น
กินได้บ่หมูกินได้บ่
ไม่ได้
บ่ เออมันเป็นมันหยังก่อนนี่น่ะ
ไปเบิ่งก็ได้เป็นแปลนเนาะ บ่ได้หก
แม่นบ่
แปลน
ยุงยุงสิบ่หามเราบ่
บ่ว่า
<laughs> ย้านยุงหามน่ะ
บ่ห้ามดอก
<laughs> ย้านยุงหามมาแล้วไปนกแล้วคนแนมไปก็บ่เห็นหยังเลยน่ะย้านงูเขียวย้านมัน มีบ่งูเขียวเดี๋ยวนี้
บ่มี
บ่มีบ่ แม่นว่ามันหก
แถวน้ำเฮาเขาก็บ่จิตเมื่อวาน
อืม เจ้านอนเจ้านอนอยู่หั้นเจ้านอนหั้นผู้เดียวจ้ะบ่คือนอนกับประตู
มีหมุนนั่น เลย คนเดียว
ฮะ นอนคนเดียวเลยนี่
เลย
อ่าเก่งอีหลีเนาะ บ่ได้ร้อนบ่นอนอยู่หั้น
มีพัดลม
มีพัดลมนำบ่
โดยพัดลมหน่วยใหญ่
เออบัดไปนอนเรือนใหม่เด้จ้ะ
พัดลมหน่วยใหญ่ อยู่ บ้านน้อยกะ บ่มี
ใช้อันนั้นเอาเนาะ
ใช้ตัวเป็นถ่าน
ใช้วีเอาเนาะ <laughs> ใช่
มีปวดแขน
อ้าวเนาะใช่มันมันอากาศมันเย็นวีถ่ายแล้ว คือออกเลย
เปิดประตูไว้เลยแหละ
<laughs>
เปิดไว้เบิด
ข้อยซื้อพัดลมอันนั้นเด้อพัดลมเป็นถ่านน่ะ
เลยพัดลมตัวน้อย
อืม เป็นถ่านน่ะเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมันจะมีแบบ อ่าแบบสาก
ตัวน้อยน่ะบ่อันตัวน้อยน่ะถ้าเอาแบบน้อยน่ะ เราพัดน่ะ ให้มันถูกแดดน่ะมันสิไหม้
เป็นหยังคือไหม้
มื้อนั้นของหมู่เราไหม้เรียบร้อย
มันแรงโพดบ่
บ่แบบเปิดเปิดตากแดดแล้วมันก็ ลุกขึ้นวุบวาบโลด
อืม
ร้อนเบิด
โดย
ถ่านมันก็ไหม้เบิด
เป็นจั่งใดเรือนบ่ได้ไปจอบเบิ่งได้บ่คือเก่าแหล้วเนาะ
ไปจอบแต่มื้อนั้นพู้นก็คือเก่า
อืมเจ้าก็บ่หาปูนไปเทแหน่พื้นมันน่ะ บ่าวบ่พาไปก็บ่ไปเลย เอ้ยลางเทื่อนี่เนาะ หาปูนไปเทเด้อเทมื้อละมื้อละศอกมื้อละใดเด้อ ใกล้ใกล้จะได้ขึ้นได
สอบ สอบหนึ่งก็อยู่
้ ต้อง
โอเคก็ ก็ปะไว้หั้นแหละ
อืม เนาะ ปะไว้หั้นแหล้วซั้นเนาะ
โดย
<laughs> บัดใหญ่พู้นแหล้วจั่งเทเนาะ
รถมันจะขึ้นง่าย
หาเงิน อ่าขึ้นไส
รถมันจะเข้าง่ายง่าย
เข้าเข้าเรือนน่ะบ่
โดยเข้าตาราง
อ่า
รถเจ้าไปจอดหน้าก็ล้ม
ล่มดอกมันมันเบิดผลได้เด้
บ่รถเจ้าไปจอดนั่นแหละก็ล้ม
ลมบ่
เลย
อ่า
เมื่อคืนนี่ฝนตก
ตกแห้งบ่
แห้งเติบ
ฝนบ่ได้รั่วบ่
บ่
อืม
ในนี่ก็บ่ได้หัวในหันก็บ่ได้หัว
ตู้จะนอนนี่บ่
โดยมันบ่หัวนะ หัวก็เอาสังกะสีมาซ่อน
<laughs>
ซ่อนหกเจ็ดอัน
อ่าก็บ่ได้มีหยังหลายว่าบ่ได้มามามาเยี่ยมเพิ่นซื่อนะมาเล่นนำซื่อได้นี่
เลย
ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์มาหาพี่น้องเนาะก็เลย <laughs> มาถามน้องเตี้ยก่อน อ่ามาแบบมาแบบอันนั้นเลยเนาะ
จวดบัดเดียว
แต่เก่าแต่เก่าว่าว่าพามาเนาะนี่มาตึ้มมาเลย
เนาะ เลยมามาคนเดียวอันนะว่าว่าแม่รถไฟป้าเมื่อแน่ยาน
มาแบบบ่รู้ตัวเลย <laughs> อ้าวเพิ่นเพิ่นบ่ได้เข้าอีกบ่จ๊ะ
วันนี้แม่ตู้พามา เราเข้ามานี่
เข้ามานี่เลยบ่
แล้วเข้ามาวันนี้เลยพอดีเขาว่าว่าแม่พาเมื่อแนวยานแม่อะไรแม่ตู้ก็พามา แล้วพอดีกับพระอาจารย์ลงจากรถ
<laughs> อ่าขี่รถคันใหม่มาแล้วบ่จื่อติเนาะ
เลย
<laughs> แม่นรถอ้ายบุตรบ่เนาะ
ดูรถของไอ้บุตรเอง
อ๋อ คันใหญ่บ่สูงบ่
ซ้ำกันกับรถเจ้า
แม่นบ่
เลย
แต่ว่าสูงบ่จัก
ป่อ
อืม
ตัวสูงๆอันยืดๆขึ้นน่ะรถลูกศิษย์แล้ว
บ่
ตื่นมาอันพระอาจารย์เออและอันบ่เตียงจอดรถตัน
ตอนไหน
ตอน ตั้งเสาเฮือนไว้นี่
อ๋อมื้อนั้นน่ะบ่
เลย
อันนั้นอันนั้น
ตอนขึ้น
อันนั้นรถอาจารย์
อัน ตอนขึ้นตอนขึ้นเฮือนเอื้อหมวยนี่
รถ รถอาจารย์เอกมา เนาะ
แม่นบ่
คันนั้นน่ะอาจารย์เอกคันนั้นน่ะ
ลุงให้ลุงลุง
มีแต่สิกลับป้าได้บัดนี้เด้อ
เลย
มื้อมื้อมื้ออื่นถ้าว่าได้มาก็สิมาเล่นนำอีกเด้อ
เลย
แต่ว่ามื้อนี้แวะเข้ามาว่ามาแต่พุ่นใดโอ้มาแต่สวรรค์ไปดินบุญเฮืออยู่บ่นี่
บ่บ่มีเงิน
โอ้ยบ่มีเงินก็ไปได้คือเก่า
ไปบ่ได้
เอาก็ไปเลาะไปเล่นเบิ่งนี่แหล้ว
บ่ได้ไป
โอ้ยน้องเตี้ยนี่เนาะ
บ่ได้ไปนำหมู่
มันก็บ่ได้ไปทางใดเด้อซะ เออคนหลายเดะ
คนหลายก็ยังมาแหละเงินใช้น้ำมันรถก็ยังบ่มีแหละ
โอ้ย เนาะ
สิไปได้ได้ไปกับไปเบิ่งคน
ตัวบ่จัก
ไปบ่ไปเบิ่งคนซื่อ เงินได้อยู่เมื่อคืนนี่พระอาจารย์ให้สี่แสน
เออเอาไปซื้อเอาไว้ซื้อหยังบัด
เอาไว้ไปใช้น้ำมันรถไปโรงเรียน
อา เอาไว้ใส่น้ำมันรถไปโรงเรียน
โดย
อืมบ่ได้ไปซ้ำบุญเฮือกันเนาะ
โดย
ปีหน้าจั่งไป
ปีหน้าก็อาจจะไม่ได้ไปดอก
<laughs> เป็นหยัง
บ่ได้ไป
เป็นหยังบ่ได้ไป
เขาก็ยังเหลืออยู่ประมาณครึ่งถัง
ข้าวก็สิเบิดแล้วบาดนี้
โดยเขาตัวแม่หักซื้อ
โอ้ ย อ๋อ ใกล้สิเบิดแล้ว
โดย
ซื้อจักซื้อซื้อแบบใดอะซื้อมาห้าสิบโลบ่หรือว่าซื้อมาแบบใด
ห้าสิบโล
อืมสอบหนึ่งได้จักเดือน
สอบหนึ่งเดือนได้เดือนปลาย
เดือนปลาย
เบิดเดือนนี้อาจจะเบิดข้าว
อืม
ข้าวอะ
มันก็หาเงินซื้อแหล้วเนาะบ่ไงก่อนเนี่ย
ได้สองเดือน ได้สองเดือนพู้นแหละข้าวสอบหนึ่ง
นี่ นี่แหละนี่เผาถ่านนี่แหละนี่
เดินอะสิไว้ขายบุญไปจัง
<laughs> เผาถ่านนี่แหล้ว
เลยมื้อมื้อเว้นนี่เก็บทาน
<laughs> อ่าเผาอยู่ไสในถ่านน่ะ
มันได้เผาที่นี่
อยู่นี่บ่
โดย
หาอยู่นี่เลยแม่นบ่นี่
โดย
อืม โดยโดยไปใช่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่ำลงค่ำลงกันแล้วพี่น้อง
ได้สิบสี่สอบบ่แม่ตู้
สิได้กลับปะได้ได้บัดนี้ได้
เก็บ สิบสี่สอบ
อ่าบ่ได้มีหยังเด้อมื้อนี้เด้อมาเล่นนำน้องเตี้ยซิเด้อ
บ่มีหยังก็บ่เป็นหยัง
<laughs> โดยแม่มาเล่นนำน้องเตี้ย
เอ้ยเห็นหน้าก็ดีใจเนาะ
<laughs> เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์มานะก็เลยว่า อันเลยมาถามมังกรว่า พระอาจารย์มาอย่างนี้ว่าคือบ่บ่บอกว่าแทนนี่เด้มีแนวมาเซอร์ไพรส์น้องเตี้ยจักนี่ว่ะ
ค่ะ
<laughs> เออ
ก็กลับก่อนเพิ่นว่ามื้อจังสิหามื้อดีๆแหน่
จะหามื้อขึ้นเทือนให้เนาะ
โดยหามื้อ
โดย
เออ
ให้
โดย
อืมกับเพิ่นน่ะฟังเบิ่งนี่แหละเพิ่นว่าว่าสิจัดวันเกิดแหละคำนั้นก็อยากให้บ่าวแสนเอาลูกเตี้ยไปหาเพิ่น
อ๋อใกล้โอ้ใกล้จะวันวันเกิดพระอาจารย์บ่
โดยเพิ่นว่าคำนั้นก็สิให้เฮ็ดบัตรขาวไป
โดย
อืม
คันว่าสิไปหามื้อเนาะก็ให้ขอหามื้อไปสามมื้อ
อืม อืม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 
ขอสามมื้อให้น้องเตี้ย
อ่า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 น่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังจังคุยกันตอนนั้นเนาะ
โดย
เดี๋ยวทางพระให้ทางพระครูเพิ่นบอกมาก่อนเนาะเพราะว่าทางบ่ทันยังบ่ได้ฮู้เด้
โดยเพิ่นน่ะบ่ได้ฮู้แต่ว่าเพิ่นมาโลดเมื่อวานยังบ่ให้เพิ่นจัก
อ่ายังบ่ได้ฮู้หยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อื ม เนาะ <laughs> โดยโดยเอาถ้าถ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจังใดมื้อใดก็เดี๋ยวจังจังว่าจังว่ากันเนาะ
เจ้าเมื่อตอนนั้นนอนในหันบ่
อ่า นอนไส
นอน
เอ้อก็นอนอยู่นั่นแหละว่า
นอนในวัด
นอนวัดแล้วไปสังกะรีแล้ว
กองนั่นแหละ กองนั่น
<laughs> สังกะรีวัด <laughs> นอนวัด <laughs>
นอนกอง
นี่ก็บ่อยู่ไปก็ไป
อ่า พอหยอกคิดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยได้นอนก็นอนห้องแอร์พู้
โดย
ได้นอนวัดกว่า
แม่
<laughs> พอนอนอยู่ดอก <laughs> กลัวห้องอยู่เฮือนบ่าวอีกโอ้ยว่ะ <laughs>
อาจจะนอนห้องห้องหนึ่งคนละคนบ่
แต่น้องเตี้ยว่า
อ่า
หรือว่า
ว่านนี่
บ่นอนนำกันสามคน สี่คนก็ได้นอนน่ะมันกว้างห้องกว้าง
อืม
ห้องมันกว้างๆหนึ่ง
น้อย ขึ้นเฮือนให้มันมางุมมืดแล้วดวงคอ
<laughs>
โอ้ยบ่บ่ยากบ่ยาก
แต่ว่าวัดก็เพิ่นก็ธรรมดานี่แหละเนาะเพิ่นแบบยังอนุรักษ์ไว้แบบเป็นวัดไม้ซี้นะ อ่าเป็นกุฏิเป็นหยังเป็นไม้เป็นหยังอยู่ อืมเพิ่นก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เออ โทรมาก็สิให้บ่าวแสนหาเสาอยู่เพิ่นว่าสิให้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ฮอบเลย
อืม อืม
บ่ได้ใช้ไฟฟ้า
โดยโดย
อันสากก็สากใส่แดด
ไฟให้เลย
ใส่ใส่เลย
ไฟโซลาร์เซลล์น่ะ
เออมันก็แบบนั้นแล้ว
อ่าถอนออกแล้วไปใช้แดด
ใส่แดดอ่า
ใช้แดดไว้เต็มนะจักเต็มบ่เต็ม
<laughs>
มันบ่มีหม้องเต็มบ่เต็ม
อื ม
ใช้หึงก็ได้เดะบ่เบิดง่ายๆเพราะมันมีถ่าน
เออ เออมันก็เป็นแบตเด้
ถ่านมันประมาณสิบเอ็ดสิบสองอัน
อืม
ถ่านมัน
ไปว่าครับเด้อมันค่ำเลยเด้อ
เออ
เมื่อไหร่ว่าสิล้างคักเด้อหมั่งนี่เด้อ
เออ
ล้างคักยังกินเด้อ โอเคเด้อกลับบ้านเด้อบัดนี้เด้อค่ำเลยเด้อ โอ้รถเพิ่นก็มาแล้วนะ <laughs> โอเคโอเคเนาะ โอ้ยโดยเดี๋ยวจะมามัดดินทำไมเนาะไปพี่น้องเนาะผู้รถไถเพิ่นมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ